เฉลยครับอาหารนะครับที่ผมชอบสั่งเป็นประจำเลยนะครับเป็นกับข้าวนั่นก็คือยำปลาดุกฟูครับ
วันนี้นะครับแฟนคลับของพี่รุจเนี่ยได้เฮกันแน่นอนนะครับ
ครับ เฮกันยังไงล่ะครับ
เฮ สนุกเกินไปแล้ว
อ๋อไม่ใช่
สนุกเกินไปแล้ว
ไม่ใช่ครับ
วันนี้เนี่ยพี่จะได้เฮนะครับเพราะว่าเรามีภาพบรรยากาศเบื้องหลังนะครับการถ่ายทำ
อ่ะฮะ
MV เพลงใหม่มาให้ชมกัน
ของพี่รุจเดอะสตาร์นะฮะ
ถูกต้อง
ครับเพลงนี้นะชื่อเพลงพยางค์เดียวนะครับแต่ว่าไม่ได้เพลงธรรมดาพี่ป๋อเพลงนี้นะครับเป็น
ครับ
MV ซีรีส์
ซีรีส์เหรอ
งง MV ซีรีส์เนี่ยคือ MV ที่ต่อกัน2เพลงและเพลงแรกที่ผมจะพาไปดูเนี่ยเป็นเพลงพยางค์เดียวและเป็นเพลงเร็ว
โอ้โห
เดี๋ยววิ่งขอไปแปลงโฉมและพาเพื่อนๆชาว
น่าดูแล้วครับ
Star Club และพี่ป๋อไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
ครับผม
ไปก่อนครับ
ตามไปดูเลยฮะ
เปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยนะครับเรามาทำหน้าที่หลักครับเรามาอยู่ที่ไปรษณีย์กลางโหวันนี้นะครับเราไม่ได้มาส่งจดหมายชิงโชคอะไรทั้งนั้นนะฮะแต่วันนี้เนี่ยเรามาติดตามเบื้องหลัง MV ของพี่รุจเดอะสตาร์ครับ MV เพลงนี้เนี่ยเป็น MV ซีรีส์ไม่รู้จะซีรีส์ยังไงครับก็ลองไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศรอบข้างจะเป็นไงพี่รุจจะออกมาเป็นพนักงานหรือเปล่าพี่รุจจะเป็นนักดนตรีหรือเปล่าพี่รุจ พูดเยอะครับตามไปดูดีกว่าครับ
อันนี้ก็คือว่าเราเป็นนักเรียนอยู่ในโรงเรียนดนตรีเป็นเหมือนชมรมอย่างหนึ่งคือนางเอกก็จะเป็นชมรมดนตรีคลาสสิกอันนี้เราเป็นดนตรีสากล
บอกออกไป ให้เธอรู้แค่เพียงคำนี้พยางค์เดียวคำว่ารักถ้าเธอรำคาญไม่อยากเก็บมันไว้ฉันไม่โกรธ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเจ้าของบทเพลงพยางค์เดียวครับนั่นคือพี่รุจเดอะสตาร์นะครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ โอ้วันนี้แปลกไปครับพี่รุจ
ครับ
ไม่ดู ลุคใหม่หรือเปล่าครับ
ก็ อย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้เรากำลังจะมีอัลบั้มที่2นะครับเราก็อยากจะเกิดเขาเรียกว่าสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเราบ้างนะครับนอกจากเพลงนะฮะนอกจากบทเพลงบทเนื้อร้องหรือว่าเรื่องของดนตรีแล้วเนี่ยที่เราจะเปลี่ยนแปลงไป
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็จะมีเรื่องของลุคที่เราจะเปลี่ยนด้วยนะครับก็คือทรงผมนะหั่นออกมาหั่นให้เหลือแค่นี้นะ มิ่งมิ่งมิ่งเห็นไหมดูหน้าเด็กบ้าง
แน่นอนเลยทีเดียวมีใส่เอฟเฟกต์ด้วยปิง ปิงด้วยได้ไหมพี่
ครับ
แล้วเนื้อหาในเพลงนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่
ครับเพลงแรกนะครับในวันนี้นะครับที่ถ่ายนะครับก็คือเพลงที่ชื่อว่าพยางค์เดียวนะครับเป็นเพลงเร็วเพลงเร็วต้องบอกว่านานๆที่จะเห็นรุจร้องเพลงเร็วสักเพลงหนึ่งนะครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงเร็วแบบฟังสบายๆนะครับเนื้อหาแบบว่า
ครับ ครับ
ฟังง่ายๆนะครับบอกรักผู้หญิงคนหนึ่งด้วยคำแค่พยางค์เดียวเท่านั้นเองอะไรอย่างนี้คิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบเพลงแบบนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นเพลงแบบคือเปิดมาก็บอกรักผู้หญิงอะไรเงี้ยนะครับใช่
ครับ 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 ในชีวิตจริงเนี่ยมีแบบนี้ไหมครับแบบว่าเราเก็บพยางค์นี้ไว้ให้ใครหรือเปล่า
จริงๆในชีวิตจริงก็คงจะต้องแบบมั่นใจประมาณหนึ่งแล้วว่าคนนี้ใช่ที่แบบ
ครับ
เราคิดว่าเราจะบอกรักเข้าไปเพราะว่าบางทีการที่เราจะบอกรักใครสักคนหนึ่งมันไม่ใช่แบบอยู่ดีๆจะมาบอกได้เลยมันต้องใช้เวลาศึกษากันก่อน
และแนวดนตรีครับ
เพลงนี้ก็จะเป็นเพลงป๊อปร็อกที่แบบมีดนตรีค่อนข้างที่จะบุกนิดนึงคือฟังแล้วสนุกๆแล้วก็มีจังหวะนะครับเพราะว่าเราก็จะพยายามใส่เรื่องของ sound กีตาร์ให้มันดูแบบดูเท่ๆแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นนะครับทำให้ฟังแล้วดูแตกต่างจากชุดที่แล้วยังไงก็ต้องลองฟังดู
ครับ ครับ MV นี้ได้ข่าวว่าเป็น MV ซีรีส์ด้วย
ใช่ซีรีส์นะครับเดี๋ยวจะมีเพลงช้าอีกเพลงหนึ่งต่อมานะครับในเพลงใน
ครับ โอ้
MV ซีรีส์ตัวนี้นะครับยังไงต้องติดตามครับว่าจะเป็นเพลงอะไร
สุดท้ายนี้นะครับให้พี่รุจฝากผลงานหน่อยครับ
ครับผมนะครับก็อย่าลืมนะครับติดตาม MV ซีรีส์ของรุจนะครับกับ2เพลงนะครับ2เพลงแรกในอัลบั้มของรุจเดอะสตาร์นะครับในอัลบั้มที่2นะครับก็ต้องบอกว่า
ครับ
น่าสนใจนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนดูกันเยอะๆนะครับเพราะว่า2เพลงนี้เนี่ยเป็น2เพลงที่ต้องบอกว่าทำมาแบบคือเราตั้งใจทำมากๆจริงๆนะฮะแล้วก็ออกมาจะเป็นเพลงเร็วคู่กับเพลงช้าเนี่ยมันจะต่อกันยังไงมันจะออกมาเป็นแบบไหนต้องติดตามครับ
ฝากโหลดหน่อยครับโหลด
โหลดใช่ไหมฮะสนับสนุนศิลปินนะครับด้วยการกดดอกจัน123ตามด้วยรหัสศิลปินนะครับของรุจนะครับก็จะเป็น0020ครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับเข้าไปโหลดกันเยอะๆครับผม
ครับ ครับ สำหรับวันนี้นะต้องขอขอบคุณพี่รุจมากนะครับสวัสดีครับและเร็วๆนี้นะครับในรายการ
ครับ
Star Club ของเราก็มี MV ซีรีส์แน่นอนนะครับผมพี่รุจเดอะสตาร์หนึ่งครับ ตอนนี้นะครับก็ยังอยู่ในบรรยากาศกองถ่าย MV ของพี่รุจเดอะสตาร์ฮะแต่ตอนนี้พักเบรกแป๊บนึงครับมาคุยถึงหนุ่มคนนี้กันบ้างดีกว่าฮะหนุ่มโตโน่เดอะสตาร์6นั่นเองครับคนนี้นะฮะหล่อและเท่ไม่แพ้พี่รุจเดอะสตาร์เลยทีเดียวฮะเกริ่นมาขนาดนี้แล้วครับไปชม MV กันดีกว่าฮะกับเพลงนิยายโตโน่เดอะสตาร์6ครับ
ความรักของเราที่เป็นอยู่ไม่รู้จะไปได้นานแค่ไหน ที่ฉันยังหวั่นใจ ก็เพราะมันไม่มีอะไรลงตัวเลยสักอย่าง ชีวิตของฉันที่เป็นอยู่ก็ดูยังไกลและหนักเหลือเกิน กับเธอที่ต้องร่วมเดิน ต้องมาเผชิญความเป็นจริงที่ไม่สวยงามเธอเป็นเหมือนแสงดาวที่ช่างพร่างพราวและสดใส แต่ฉันมีแค่ใจ ที่แม้ทุ่มเทเท่าไรก็ยังไม่คู่ควรมันไม่ใช่รักในนิยาย คอยเตือนตัวเองเข้าไว้ให้รับความจริงถ้าหากมันต้องสิ้นสุดทุกสิ่ง แค่อยากให้รู้ที่จริงรักเธอมากแค่ไหนเพราะฉันมันไม่ใช่เจ้าชาย แค่สุขที่พอหล่อเลี้ยงใจเธอไปวันๆเธอเจอคนในฝันเมื่อไร ไม่ต้องทนลำบากใจจะไปก็ไม่ว่ากันอยากบอกว่าฉันเข้าใจ มันไม่ใช่รักในนิยาย คอยเตือนตัวเองเข้าไว้ให้รับความจริง